Nang ơi nang bên khu ni chẳng khắpใจเอ้ยนี่นับตัวเก็บที่กลางโค้งลงคง นับตัวเจ็บที่กลางโค้งลงบ้านนี่นับตัวเจ็บกลางบาดที่มากล่าวปานนาง คู่นี้จังขับใจเอ้ยสิมันตายเมืองยาง คู่จังโซสีมันตายเมืองคืนในคู่จังขับจังโซแต่จำปานากรนากรโอเลียง ใจมาใจ
เป็นจมปอหานสัตมันอยู่กายน้องจะเป็นจุมปออายให้เลยสัตมันอยู่ กายนาง อายเป็นจุมนี่นี่ปออายปออี สัตมันอยู่นี่กายสาวจุมนี่ สิก่อน ย้อนจูเปิ้น
นาย ลียังเอโจ สิสอบาวน้อยสั่งเปมาว่า ใจมา นังเลิงปีนตีเลิงอึบเขาใจมาหันนางเท่าเป็นตีเท่าว่ามอมีไปมา นางมืดเอเลมองสาวอ่อนน้อยน้องคามเอวหาเผาเอวหาเบาในเมืองในมอเล สาวน้องคามเอวหาเบาก็มึงในโมหันซอยอันซอยมักจมนางตีป่าทงจมจมเมาอ่างคำ
นางเป็นจุ่มแม่อีหมอมอกใจก็รู้นางเป็นจุ่มแม่เฮินก็หมอเล่าใจเลยก็หัน นางเป็นจุ่มแม่อีแม่เฮินเปิ้นสร้างหมอมอกตู้ใจก็รู้ หมอเล่าใจก้อยหานินนินซอยกันซอยแมงมุน จูรักสาวแม่เหินอ่อนงามไปจังไก่กะมุนยังสีก่อนนายอนโตเน
นางมาหันใจลีนางแค่จะเป็นโจนางมาหันใจงามมาก็นางแค่จะเป็นนางมาหันใจลีเอเลงามนางแค่จะเป็นผู้สอนขังนางแค่จะเป็นผู้รักนางถึงจูซอยอันซอยนี่นะเอ้ย มักน้อยบนนางน้อยสุดซอยก็มาถึงบนใจ สิก่อนนะสิก่อนตอนเนื้อ
นา นา
Liang nư cha pi ko van te no pa ching kham ho ai nang pit nang pin me hen pin me hen na ka phe le nang pit nang pin me hen pin me hen ni na ơi me hang pin me hen me hang ka phe le rư si con na ko yon to nư ว่าได้ใจแต่ละตัวนี้ก็ได้ปนแต่อีดแต่ละตัวนี้ก็ได้ปนแต่อีด
เปียโน
ไปว่ากูจังครับอยู่กุ้งมันเจงคำไปว่ากูจังโซก็มันหาเกิดในเมาเจงคำไปว่ามาหาวนี่จังขับจังโซมันซ้ำลูกดีคงมันเจงคำมาหาโซกับนางซอยกันซอยจำปะมาหาจิงคำเมปาเวมากำเว้นจอมสาวเนยชิงยังสีก่อนให้ย่อนต่อเนอ
โอ้ยกติตาปปินลูกกุนตุกกุนตุกโมมีวันนางเป็นลานกุนพันกุนพันโมมีเฮินนางเป็นโลกนี่กุนตุกเลยากนี่ก็โมมีวันมีเมืองนี่สาวพันน้องค่ะสวยอังสวยคู่ยนนางตียนคู่จมเมยเนื้อจมปีมาวาในจุม
จงจากกันให้มันเอ้ยถูกถูกสิว่าใจนี่นะเอ้ยมีลูกตูคำนางมาจังเอาจงจากกันมีลูกเอ้ยมีมีตูคำนางอลดมอจังลิ้นก็ลดลิ้นมอเลยสีก่อนยังต่อเนื้อ Ila khapo ila it khai po no ngai ai chop chop e.
明知道爱情上。
นั่งบ่เป็นจุ่มแม่แม่เอ้ยกับพ่อนั่งเป็นจุ่มแม่เฮินก็กับแม่เฮินนะกับเมาจังสูนางเป็นสาวแม่อีเอ้ยแม่เฮินเป็นแม่อีแม่เฮินกับเมาแจ้งสู่แจ้งสู่ล้องามซอยกันซอยจางมุนจวกสาวแม่เฮินแจ้งสู่ไปเจงไก่กามนยังสิก่อนนายอนโตเนอ
ปอเห็นนี่สองบานซ้ำอังเคยเลยผู้ลีไปช Pu nai chum nang khai lei phu ngam pai chom phu ni nai chum tu li. Nang khai lei a phu li phu ngam ni ko pai chom phu hơi nơ ko nai chum vai am soi la loi vang pên kha li khoi hơi nơ ko mi noi chom chai.